สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครูแม่การนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้คุณครูแม่การจะมาพาเด็กๆนะคะ ไปปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะคะ อุปกรณ์ที่คุณครูแม่การได้สั่งเตรียมไว้นะคะ ก็คือหนึ่งภาชนะที่เราใช้ในการปลูกพืชนะคะสองก็คือดินนะคะสามผักสวนครัวคนละหนึ่งชนิดสี่ก็คืออ่ะอุปกรณ์ที่เราใช้ในการรดน้ำนะคะอ่ะทีนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดการงานอาชีพขึ้นมาไว้ด้วยนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดวิชาการงานอาชีพหน้าที่ สี่สิบ ไว้รอเลยนะคะอ่ะทีนี้หลังจากที่เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เตรียมหนังสือแบบฝึกหัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกิจกรรมกันนะคะอ่ะแต่ตอนนี้นะคะเด็กๆดูในหนังสือแบบฝึกหัดของเราก่อนนะคะ เราจะมาเขียนแบบบันทึกการปลูกผักสวนครัวในภาชนะไปพร้อมๆกับการปฏิบัติเลยนะคะอ่ะมาดูหัวข้อที่หนึ่งนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็บอกว่านะคะอ่ะหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ผักสวนครัวที่กลุ่มของฉันปลูก แต่คุณครูแม่การไม่ได้เด็กทำเป็นกลุ่มนะคะ เนื่องจากพวกเราอยู่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูแม่การจะให้ทำเป็นรายบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นผักสวนครัวที่นักเรียนปลูกคืออะไรนะคะ คุณครูแม่การเตรียมผักกาดขาวมา เพราะฉะนั้นนะคะ ผักสวนครัวของคุณแม่การก็คือผักกาดขาวนะคะ เด็กๆเตรียมอะไรมานะคะ ให้เด็กๆบันทึกสิ่งนั้นลงไปนะคะ ต่อไปสองนะคะ ประเภทของผักสวนครัวที่ปลูกคืออ่ามาดูนะคะอ่าเราใช้รากและหัวเป็นอาหาร ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร ใช้ผลเป็นอาหาร ใช้ดอกเป็นอาหาร ใช้ก้านใบเป็นอาหารนะคะสำหรับคุณครูแม่การ คุณครูแม่การใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นคุณครูแม่การติ๊กช่องใบและลำต้นเป็นอาหารนะคะ ต่อไปหัวข้อที่สามวิธีการขยายพันธุ์ผักสวนครัวของ ของตัวเราเองของแต่ละบุคคลนะคะ คือข้อใดนะคะสำหรับของครูแม่การ คุณครูแม่การใช้ต้นกล้าในการปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นครูแม่การเขียนว่าเพาะต้นกล้านะคะ คุณครูแม่การจะติ๊กช่องเพาะเมล็ดนะคะ เสร็จแล้วคุณครูแม่การขีดคำว่าเมล็ดออก แล้วคุณครูแม่การเพิ่มคำว่าต้นกล้าลงไปนะคะ ก็คือเพาะต้นกล้านั่นเองนะคะ ต่อไปหัวข้อที่สี่นะคะ วิธีการปลูกผักสวนครัวในภาชนะอ่าทีนี้เราต้องมาบันทึกตารางนะคะอ่ามาดูขั้นตอนที่หนึ่งกันนะคะ อ่าขั้นตอนการปฏิบัติงานหนึ่งการเตรียมภาชนะวิธีการปฏิบัติเด็กๆปฏิบัติอย่างไรคะก็คืออะไรคะก็คือเตรียมภาชนะใช่หรือไม่อ่าเด็กๆเตรียมอะไรมาภาชนะที่เราเตรียมมาของคุณแม่การเตรียมกระถางคุณครูแม่การก็เขียนกระถางนะคะแต่ถ้าเด็กๆบอกว่าหนูเตรียมกะละมังหนูก็เขียนว่ากะละมังนะคะต่อไป อ่าหัวข้อที่สองนะคะก็คือการเตรียมพันธุ์พืชเด็กๆเตรียมพันธุ์พืชอะไรมาคุณครูแม่การเตรียม นะคะสิ่งที่คุณครูแม่การเตรียมก็คือเตรียมต้นกล้าผักกาดขาวที่ครูเพาะเมล็ดไว้นะคะคุณครูแม่การก็เขียนว่าเตรียมต้นกล้าผักกาดขาวที่ครูเพาะเมล็ดไว้นะคะเด็กๆเตรียมต้นกล้าอะไรมาเด็กๆก็เขียนต้นกล้านั้นลงไปนะคะ อ่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือต้นกล้าผักกาดขาวนั่นเองนะคะ อ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนที่สามนะคะวิธีการปฏิบัตินะคะเราปฏิบัติอย่างไรนะคะมาดูนะคะก็คือหนึ่งเตรียมดินใส่กระถางนะคะอ่ะขั้นตอนนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมดินใส่กระถางให้เรียบร้อยเลยนะคะต่อไปหลังจากที่เด็กๆเตรียมดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆนำต้นกล้านะคะปลูกลงในกระถางนะคะอ่าให้เด็กๆนำต้นกล้าปลูกลงในกระถางได้เลยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามนะคะก็คือรดน้ำนะคะให้เด็กๆรดน้ำนะคะอ่าทีนี้มาดูนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะในขั้นตอนที่สามมีอะไรบ้างนะคะก็คืออ่ามี ดินขี้เค้กนะคะคุณครูแม่การจะใช้ดินขี้เค้กนะคะอ่าส่วนสำหรับเด็กนะคะเราใช้ดินอะไรหนูก็เขียนลงไปนะคะใครใช้ดินร่วนก็เขียนดินร่วนลงไปนะคะอ่าขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ดินอะไรนะคะคุณครูแม่การไม่บังคับนะคะต่อไปนอกจากดินแล้วคุณครูแม่การก็จะมีต้นกล้าผักกาดขาวนะคะแล้วก็จะมีกระถางนะคะแล้วก็มีที่รดน้ำนะคะไว้สำหรับรดน้ำผักสวนครัวของเรานั่นเองนะคะต่อไป ขั้นตอนที่สี่นะคะมาดูขั้นตอนที่สี่จะเป็นการดูแลรักษานะคะ สี่จุดหนึ่ง การรดน้ำนะคะคุณครูแม่การจะรดน้ำวันละสองครั้งก็คือเช้ากับเย็นนะคะอ่า ขั้นตอนการรดน้ำวันละสองครั้งเช้ากับเย็นสิ่งที่คุณครูแม่การใช้รดก็คือขวดพลาสติกเจาะรูนะคะคุณครูแม่การจะใช้แทนบัวรดน้ำนะคะต่อไป สี่จุดสอง การพรวนดินนะคะการพรวนดินคุณครูแม่การจะพรวนทุก สิบถึงสิบห้า วันนะคะอ่ะใช้ไม้นะคะอุปกรณ์ที่คุณครูแม่การคุณครูแม่การจะใช้ไม้ในการแทน ส้อมพรวนนะคะต่อไป สี่จุดสาม การใส่ปุ๋ยนะคะ คุณครูแม่การจะใส่ปุ๋ยคอกสัปดาห์ที่สองนะคะ สัปดาห์ที่หนึ่งคุณครูแม่การจะไม่ใส่ปุ๋ยคอกก่อนนะคะ คุณครูแม่การจะไว้ใส่สัปดาห์ที่สองนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือปุ๋ยคอกนั่นเองนะคะ ต่อไป สี่จุดสี่ การป้องกันและกำจัดศัตรูพืชนะคะ คุณแม่การจะไม่ใช้ ยานะคะในการฆ่าแมลงแต่คุณครูแม่การจะใช้ น้ำหมักจากใบสะเดาฉีดป้องกันรักษาทุก สามถึงห้า วันเพื่อป้องกันแมลงนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือน้ำหมักจากใบสะเดานะคะอ่าต่อไปหัวข้อที่ห้านะคะ ผักสวนครัวที่ปลูกได้จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ ก็คือนำไปทำอะไรได้คะ ก็คือนำไปประกอบอาหารนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะคะอ่าทีนี้มาดูหน้าต่อไปหน้าที่สี่สิบสองนะคะอ่าหน้าที่สี่สิบสองนะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกาถูกลงในรูปดาว หน้าข้อความที่เป็นการปลูกและการดูแลผักสวนครัวแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเขียนเครื่องหมายกาผิดลงในรูปดาวหน้าข้อความที่ไม่ใช่การปลูกและการดูแลผักสวนครัวแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ มาดูอันที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งรดน้ำผักสวนครัวสองวันต่อหนึ่งครั้งอ่ารดน้ำผักสวนครัวสองวันต่อหนึ่งครั้งถูกหรือผิดคะเด็กๆอ่าถูกหรือผิดคะก็คือ ถูกหรือผิด อ่าก็คือ ผิดใช่ไหมคะอ่าก็ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายกาผิดลงไปนะคะ ต่อไปสองนะคะ ใช้น้ำ ใช้น้ำสุดท้ายของการซักผ้า มารดน้ำผักสวนครัวอันนี้ได้ไหมคะอ่าได้หรือไม่ได้ เด็กๆลองคิดดูสิคะอ่า การที่เราใช้น้ำนะคะ มารดได้ไหมคะเด็กๆอ่าได้ไหมคะอ่าได้นะคะ ไม่ผิดนะลูกนะมันไม่ได้ทำให้พืชของเราตายหรือเสียหายนะคะอ่าต่อไปนะคะ มาดูข้อที่สามนะคะ ข้อสามก็บอกว่าปลูกผักสวนครัวในยางรถยนต์ที่ไม่ใช้แล้วได้ไหมคะอ่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆติ๊กกาถูกลงไปได้เลยนะคะอ่าต่อไป สี่นะคะ ใช้ยาฆ่าหญ้าผสมลงไปในดินที่ปลูกผักสวนครัวได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทำเครื่องหมายกาผิดนะคะ ต่อไปหัวข้อที่ห้านะคะ อ่าพรวนดินที่ปลูกผักสวนครัวทุกวันวันละหลายหลายครั้ง อันนี้ได้ไหมคะ อ่า อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันจะทำให้รากพืชของเราเป็นยังไงคะ ขาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นผิดนะคะ ต่อไปหกนะคะนำดินที่ใช้ปลูกผักสวนครัวแล้วไปปลูกผักชนิดอื่นอีก ได้ไหมคะ อ่า ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถูกต้องนะคะ ต่อไปเจ็ดนะคะ ใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อเร่งให้ผักสวนครัวเจริญเติบโตได้เร็ว อันนี้ถูกหรือผิดคะ อ่า ผิดนะคะ เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆกาเครื่องหมายผิดลงไปนะคะ ต่อไป ใช้มือถอนหญ้าออกจากภาชนะปลูกผักสวนครัว อันนี้ได้ไหมคะ อ่า ได้นะคะ เป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะทำเครื่องหมายกาถูกลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่เก้าใส่ปุ๋ยหมักแทนการใส่ปุ๋ยเคมีในการปลูกผักสวนครัว ได้ไหมคะ ได้หรือไม่ได้ อ่า ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำเครื่องหมายถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สิบเผาแกลบใส่บริเวณบ้านด้วยตนเอง เพื่อนำมาใช้ผสมดินปลูกผักสวนครัว อ่า เผาแกลบใส่บริเวณบ้านด้วยตนเอง เพื่อนำมาใช้ผสมดินปลูกผักสวนครัวได้หรือไม่ได้คะเด็กๆ อ่า ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำเครื่องหมายกาผิดนะคะ ต่อไปข้อสิบเอ็ด ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นผักสวนครัวใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆทำเครื่องหมายกาถูกนะคะ ต่อไปข้อสิบสอง ใช้สารสกัดจากสมุนไพรฉีดพ่นผักสวนครัวเพื่อป้องกันและกำจัดแมลงนะคะ อันนี้ถูกหรือผิดคะเด็กๆ อ่า เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทำเครื่องหมายกาถูกลงไปนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแม่การก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูแม่การทางไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย